เอาล่ะครับผมท่านในวันนี้ก็อยู่กันใน map granny ภาค multiverse เอ้ยไม่ใช่ภาคหลายคน อะไรนะ
คุณน่ะ
ฮะ
แต่ผมไม่ได้เปิดคลิปแล้วผมจะเปิดหน้าคุณน่ะ
ฮะ เข้ามายัง
เอ๊ะแป๊บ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  เดี๋ยวผมเข้าไปเปิดหน้าคุณรอแป๊บนึง
ฮะ โอเค เล่นรอแล้วกัน
อ้าวทุกคนเล่นรอได้เลยจำไว้ จำไว้นะจำไว้เย่
ก็ผมรอคุณ โอเค รอก่อนก็ได้ เนี่ยวันนี้ก็อ่านระบบเกมรอแล้วกัน กด interact คลิกที่หน้าจอ คาน แล้วก็ช่องเก็บของ เปิดโหมด Shadow หากคุณมีกราฟิก ที่กราฟิกคุณภาพที่มากกว่า 4 หรือมากกว่านั้น โอเคก็ได้เซาซีจัง
อ่าฮะ
Shadow อ่ะฮะ ใช่ มันควรจะสว่าง
Shadow Garden Shadow Garden หรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับ music ปิด โอ้ไม่เอาไม่เอาผมไม่ชอบ music เข้ามายังครับ
แป๊บครับ
โอเค Oh my god man Holy shit นั่งรอ โอเค เอาเป็นว่าผมจะลองเล่นแบบ ธรรมดาดูก่อนนะ สักรอบหนึ่ง ก็จะไม่เป็นไรหรอก โอเค chapter แรกครับ เรามาลองเล่นกันเลย ดีกว่า รู้สึก รอนานนะ Continue เลยครับ โอ้ แบบโคตรมืดอะ ออกไปจากที่นี่ โอเค ไหนคุณยายวะ แล้วเขามาทำอะไรกันตรงนี้ ทำไมเสียงเพลงมีอะ Spider key เหรอ
โอ้ใครโอ้พี่
หนังสือวางไม่ได้ โอ๊ย ตกใจหมด Spider key มันทางไหนวะเนี่ย
เป็นเซฟข้าว
เฮ้ยศิลภาพเว้ย โอ้ยตกใจหมดเลย ติงติง ติง ตัวยายแล้วก็เก็บกันได้แล้วนะ ชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว คุณยายจะอัดตูดพวกเรา ว้าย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 คุณยายกระจอกว่ะคุณยายกระจอกเว้ย แอบใต้เตียงไม่ได้เว้ย เพื่อนไปด้านบนกันทำไมวะนั่นน่ะ5 นาทีไม่พอ
Where are ใคร เช้า
เวแอน อะไรของคุณ คุณยายเป็นแก่คุณยายเป็นแก่ เป็นแก่แล้วหนึ่งคน ว้าย ยายแก่ว้าย ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ยโคตรเลย เกมมืดไปไหมอ่ะ เสียงอะไรวะ โคตรแย่เลย จริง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  อยากลองเสียงขาดจากเกมอ่ะ ไม่ได้เออตาย แล้วคือเกมก็มันออกฮะ อ๋อ โอ้โห เกมดีจัดๆเลย
I see you.
I will get you เอาบตะกอม โดยคุณยายแกนี่เก วันที่สอง <laughs> เป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่า รีทายครับรีทาย ได้เวลา4 นาทีมันก็เหมือนศูนย์เปล่าอะ
Do you want to play hide and seek?
เอา ตายเฉยเลยเรา มีก็มาเลยดิครับอู้ วันที่3ครับผมโอ้โหผมแพ้ไปหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> คุณยายก็จะบักอยู่เหมือนเดิมอะ
อาชานิยม
Do you want to play hide and seek?
คุณยายโดนเกลียน
ว่า
I want to play with you. Miss me, miss me.
เรียกเรา
เอาคุณยายมาจากไหนเนี่ยตุยตูดผมเลย ตัวผมเสียซิงเลยเนี่ย วันที่4ครับผมเอาให้จบเลยปะ เอาให้จบเลย โดนเจ วันที่5มันยังไม่จบอีกเหรอ เกิน ผมรอให้วันนี้เลยปะ คุณยายยายไหน ยาย แตกวันที่6มีป่ะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวไปเกมโอเวอร์เลย วันที่6วันสุดท้ายแน่เลย <laughs> ผมก็ยังจะไปตายอยู่ดี มา มาดูกันว่าวันสุดท้ายจะเป็นยังไง ยาย เดี๋ยวรอดูคุณยายอเมริกาเฟ่ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง วันที่7โอ้โห เอ้ยังมีวันที่7อีกเหรอ ไม่ทรงไม่ตายละ โดนเกเหมือนเดิมคุณยายนิสัยไม่เกเหมือนเดิมเลยโว้ แบตผมก็เหลือ53%แล้ว แบตลดเร็วจัดๆเลยวันที่8แล้วครับผม ไม่กี่ชีวิตฮะถามหน่อย
Do you want to play hide and seek?
ไม่เกี่ยวครับ ลาออกครับผมลาออก มันจะมีวันที่9วันที่4วันที่11บ้านคุณเดียวผมออกมันซะเลย เพโซโล่ไม่เอาด้วยหนึ่งคนอะ ก็ได้ครับ เกมนี้สร้างมาสำหรับหลายคนคิด คือโปรเจกต์จะสนวะ10 นาทีเลยเหรอครับทุกคน อบตก มาอบตกก็เหอะคุณยาย ตามตูดผมมาเลยคุณยายจอมสิง คุณยาย มันจะ คุณยายโอ๊ยตูด ซิงของคุณยายนี่มันโฉกจริงๆเลยว่ะ มาเลยเต็มตูดผมมา โอ้โหมัน ทำไมไม่ตามวะ อบตกมใส่กล้อง เพลงอะไรวะเนี่ย เบาเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ โอ้ยชื่ออยู่ ผมไม่เหนือจากกี้ผมเลยคุณยะ คุณตู่โอ้ไม่ใช่คุณปู่ครับคุณปู่อย่าเกมผมเลย วันที่2ของคุณปู่ไกลๆวันที่1 <laughs> แต่ครั้งที่1มากกว่า โอเค เฮ้ยทางออกไปแล้ว โอ้ my god
อยู่
เขาเปิดทางกันตรงไหนวะ
ใครเล่น ออกมาจะได้ไปนอนไว้ ป่า
Oh my god. Oh fucking shit. โคตรเหย วัน การตายรอบที่สองโคตรแย่เลย คือตัวกูจริงๆเลยกินเลย
I see you.
I see you me เฮ้ยจะไปไหนอะ How to go up man. เฮ้ยเพื่อนอยู่ด้วย ปิดก่อนเลยไม่ใช่ How to go up man. อ๋อทางนี้
ไปโน่นไป
รูปภาพเหรอ มันก็แค่วันแย่ๆหนึ่งวัน
I see you.
I see you.
เข้าไปยังไงวะเนี่ย ไอ้สิว แกอยู่นั่นนี่เอียงวะ โอ้ my god แปะหน้าผมเต็มเต็มสองตาเลยหน้าคุณลุงเนี่ย คุณตา รู้ ลองเลือกใหม่ดู มา แกอยู่นั่นเอง แต่ทั้งสองรอบก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมี ว่าโหสถานคุณยายกับคุณตากับคุณอันนั้นเลยเหรอ พร้อมกันก็มีสิทธินะ พร้อมกันก็มีสิทธินะคะ ต้องการโคบาอย่างเดียวเลย ลูกบิดประตู อีกอันหนึ่งสุดท้ายแล้ว โอ้โดนแปะไปหนึ่งคนละ โอ้โหแปะหน้าทักทายแบบฉันเพื่อนมิตรเลยเนาะ ผมหาฟีเจอร์รูปที่3อยู่ ไม่รู้อยู่ไหน วันที่4แล้วเงี้ย โอ้โห ไม่ตาย4รอบต่างหาก เอาคุณปู่ตายเฉยเลย โอเคได้เวลาออกแล้ว แต่แล้วได้แล้วไปกัน ไปดิรออะไรล่ะ ได้รูปภาพที่3แล้วก็จะเจอ โคตรนานเลยไอ้ลุงตะแก่บ้าเอ้ย บ้าหรือเปล่า เปิดไม่ได้ จบแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ คนสุดท้ายแล้วก็ตายอยู่ดีนู่น บ้าเอ้ยบัดซบ ไหนลองดูสิมันซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห มีเยอะซะด้วยนะ โอเค เอาเป็นว่าจบเท่านี้ครับ